โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ภายใต้การบริหารงานโดย นายสุรชาติ ทรศรี ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ กิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี SMT ที่เชื่อมโยงบริบทท้องถิ่นและสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเริ่มจัดกิจกรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กิจกรรมผลิตภัณฑ์ดอกลำดวนจากรังไหม เกิดจากผู้เรียนได้ร่วมกันศึกษาและสำรวจชุมชน ระดมความคิดเพื่อหาแนวทางสร้างผลิตภัณฑ์ดอกลำดวนจากรังไหม ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น จากแหล่งเรียนรู้ศูนย์หม่อนไหมประจำจังหวัดศรีสะเกษ และนำความรู้จากการสืบค้นมาประกอบในการคิดผลิตภัณฑ์จากรังไหม เทคนิคการสร้างแรงจูงใจ กระตุ้นความสนใจของผู้เรียนจากสื่อวิดีทัศน์ และนำนักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ ณ ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถศรีสะเกษ ในการถาม ตอบ เพื่อทบทวนความรู้เดิม ใช้สื่อรูปภาพ ผลงาน ชิ้นงาน กระตุ้นความสนใจของผู้เรียน และให้เกิดประเด็นคำถามเพื่อสืบค้นข้อมูล กระบวนการเรียนรู้ นักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ วิเคราะห์ปัญหา สำรวจสภาพแวดล้อม ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม ออกแบบเค้าโครงการเรียนรู้ เค้าโครงแก้ปัญหา ระดมความคิด ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ในรูปผลงานหรือชิ้นงานการเรียนรู้ นำเสนอผลงานหรือชิ้นงาน และประเมินตนเอง การให้คำแนะนำของครูต่อนักเรียน ให้นักเรียนศึกษาสื่อวิดีทัศน์และแหล่งเรียนรู้ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ศรีสะเกษ กระตุ้นด้วยคำถามให้นักเรียนระดมความคิด หาข้อสรุป และนำปัญหาไปสืบค้นเพิ่มเติม แนะแนวทางในการสร้างนวัตกรรม ผลของสมรรถนะที่เกิดกับนักเรียน หนึ่ง ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร สอง คณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน สาม การสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาศาสตร์ สี่ ทักษะชีวิตและความเจริญแห่งตน ห้า ทักษะการคิดขั้นสูงและนวัตกรรม หก การรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศและดิจิทัล เจ็ด การทำงานแบบรวมพลังเป็นทีมและมีภาวะผู้นำ ผลงานนวัตกรรมที่ได้ คือ เข็มกลัดดอกลำดวนจากรังไหม และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้ขยายผลการจัดกิจกรรม การเรียนรู้บูรณาการ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี SMT ที่เชื่อมโยงบริบทท้องถิ่น และสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไปยังนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ แต่สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนจึงได้ปรับรูปแบบการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบการเรียนแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom